สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC เช่นเคยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีเหมือนเดิมพี่สี่สิบสี่รายการ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมได้เลย แล้ววันนี้มีสามร้อยกระหลักพันมาฝากด้วยนะ เข้ามาดูก่อน ถูกใจก็ทักได้เลยนะ บอก EP แล้วก็บอกหมายเลขบอกช่องให้ถูกต้องนะ งดต่องดจองนะ คนไหนพร้อมโอนทักหาน้องแรมได้เลยนะคะ เอาฝากพี่พี่ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ อ่ะเรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเพราะว่า มันไม่ค่อยโฟกัสอะ นี่ค่ะหมายเลขที่หนึ่ง นี่ค่ะ เป็นสมเด็จนะพี่นะวัดพระแก้ว องค์ใหญ่นะพี่อันนี้องค์โคตรใหญ่เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมายเลขที่หนึ่ง องค์โคตรใหญ่บอกเลยใหญ่มาก จัดไปต่อไปหมายเลขที่สอง นี่ค่ะ เป็นเนื้อดินอันนี้กีบบัว เขาเรียกนางกำแพงเหรอเนี่ย เนื้อโคตรหนึบหมายเลขที่สองนะพี่นะ ต่อไปหมายเลขที่สาม รูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก ปืนแตกเสียนโตหมายเลขที่สาม เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่นะพี่ไม่ต้องไปเลี่ยมแล้วเนี่ยนี่ ค่าเลี่ยมก็ตั้งร้อยสองร้อยแล้วนะ ต่อไปหมายเลขที่สี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เหรียญหยดน้ำ ทวดทิมปีสองสอง จัดไป ต่อไปหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้าเป็นสมเด็จผงน้ำมันด้านหลังยันโอ้ โคตรจ้าบอะ จัดไปต่อไปหมายเลขที่หก นี่ค่ะหมายเลขที่หก เป็นเหรียญอะไรอ่ะ เนี่ย พุทธเจ้า จัดไปต่อไปหมายเลขที่เจ็ด นี่ค่ะหมายเลขที่เจ็ด เป็นสมเด็จหลังยัน นี่ค่ะ หมายเลขที่เจ็ดนะ ยันเหมือนยันอรหัง ต่อไปหมายเลขที่แปด ถูกใจทักหาได้เลยงดตองงดจอง หมายเลขที่แปดนะ ติดต่อน้องแรมนะคะต่อไปหมายเลขที่เก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อนวะ นี่ค่ะ เลข code number อยู่ตรงนี้ ดูกันเอาเองแล้วแต่ความชอบต่อไปหมายเลขที่สิบ สมเด็จนะคะนี่ จัดไป ปีไหนดูกันเอาเองนะ ปีหนึ่งร้อยปีเปล่าไม่รู้ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นเนบ ฉะเชิงเทรา วัดดอนทราย นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบสอง พระปิดตาหลวงพ่อทิมสิบสองนะ นี่ค่ะจึงเลยจึงเลยต่อไปหมายเลขสิบสาม สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขเอ้า หลังแบบเนี่ย จัดไป ต่อไปหมายเลขสิบสี่ นี่ค่ะดูเอานะ เขาเคลือบลักไว้เฉยๆนี่เนื้อจริงอยู่ข้างในนี่นี่นี่ จริงเลยจริงเลย ต่อไปหมายเลขสิบห้า นี่ค่ะปีสองสองสองห้าสองสองครูบาศรีวิชัย จัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปได้เลย น้องแรมต้องเอามือนั่นไว้เพราะว่ากล้องมันไม่โฟกัสต่อไปหมายเลขสิบหก สมเด็จฐานแซมโอ้สวยมาก นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด นี่ค่ะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขสิบเจ็ด จึงได้จึงเลยนี่ติดต่อเจ๊ได้เอ้ติดต่อน้องแรมนะ ต่อไปหมายเลขสิบแปด อันนี้ก็พิมพ์วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อ้าวใช่หรือเปล่าวัดพระธาตุพนมไม่ใช่วัดระฆังนักงั้นนะ พระนครพนมนู่นแหละพระธาตุพนม ต่อไปหมายเลขสิบเก้า กำไลหลวงพ่อรวยวัดตะโก ซื้อง่ายขายคล่องนี่ค่ะกำไล หลวงพ่อรวย จัดไปต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเป็นเหรียญ นี่ค่ะเหรียญสวย ไม่รู้เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ย ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ อันนี้หมายเลขยี่สิบเอ็ด พระนครศรีอยุธยา พระมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิม ต่อไปหมายเลขยี่สิบสอง สมเด็จผงน้ำมันหมายเลขยี่สิบสอง รู้ที่ก็จัดไปได้เลยนะพี่นะนี่ยันอะ เพราะว่าน้องแรมน้องแรมรู้ไม่มากนะพี่นะต่อไปหมายเลขยี่สิบสามเป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตง นี่ค่ะทวดทิม ปีสองสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ นี่ค่ะ เป็นผงน้ำมัน หลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรอะ อ่ะมีชื่ออยู่อะแต่น้องอ่านไม่เห็น น้องแรมมองไม่ชัดอะต่อไปหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้ค่ะจตุคาม รามเทพสารถังหลักเมือง นครศรีธรรมราช จัดไป อ้าว ตรงนี้เหมือนเป็นเนื้อเงินเลย จัดไปต่อไปหมายเลขยี่สิบหก ยี่สิบหกก็เป็นจอบหลวงพ่อเงินจอบเล็ก นี่ค่ะบางคานนะพี่นะจึงเลยจึงเลย ต่อไปหมายเลขยี่สิบเจ็ด นี่สมเด็จหมายเลขยี่สิบเจ็ดวัดท่าไทรสุราษฎร์ธานี นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท คนไหนอยู่ต่างพื้นที่เสียค่าส่งห้าสิบบาทได้ไหมนะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปด รูปหล่อหลวงพ่อแวว นี่ค่ะ ขนาดตั้งหน้ารถสามนิ้ว ต่อไปหมายเลขยี่สิบเก้า นี่ค่ะ เนื้อดินเปิดโลกสุโขทัย หนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปได้เลย ต่อไปหมายเลขสามสิบ อันนี้เป็นนางกวักเนื้อผง ผงว่านเลยนะ โอ้ดูด้านหลังแล้วนี่ ดูนี่ จับ ต่อไปหมายเลขสามสิบเอ็ด อันนี้สมเด็จนะ หมายเลขสามสิบเอ็ด สมเด็จกลางป่า ฮะอ๋อมีตัวอะไรกินด้วยอยู่ไหนนู่น ธรรมชาติจัด จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบสอง หลวงปู่ทวดเนื้อผง หมายเลขสามสองนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสี่สิบสี่รายการนะคะ วันนี้นะ ต่อไปหมายเลขสามสิบสามนะพี่ นี่ ขุนแผน เนื้อดิน จ้าบ อย่างจ้าบ ต่อไปหมายเลขสามสิบสี่ นี่ค่ะ บ้าน บ้านขอมเหรอ นี่ค่ะ เป็นเหรียญ ต่อไปหมายเลขสามสิบห้า หมายเลขสามสิบห้าเป็นเนื้อดิน เนื้อดินเผา โอ้เหลี่ยมกรอบพลาสติกก็ โคตรเก่าอ่ะ ต่อไปหมายเลขสามสิบหก วัดพระนอน นนทบุรีปี ปีสี่หนึ่ง นี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขสามสิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ ขี้ผึ้ง มีตะกรุดสามดอก มีพระ นี่ค่ะ ปิดได้เลย มีพระอยู่ข้างในด้วย ต่อไปหมายเลขสามสิบแปด หลวงปู่ทิม อ้าวไม่ใช่ หลวงพ่อบุญลือ หลวงพ่อบุญลือเข็ม เข็มมะโก เอ้า จัดไป ต่อไปหมายเลขสามสิบเก้านะพี่นะ สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวย อันนี้ไม่ต้องเอากล่องไปอะ กล่องไว้นี่ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกเนี่ย เอ๊ะ ปราสาทที่โก นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวย จัดไป ปีห้าเก้า เอารุ่นสุดท้ายเลยเนี่ย ต่อไปหมายเลขสี่สิบ สมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขสี่สิบ ต่อไปหมายเลขสี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสี่สิบเอ็ด นี่ค่ะ ดูนะว่าออกวัดไหน โคตรจับอะต่อไปหมายเลขสี่สิบสอง หลวงพ่อเขียน เอ๊ะ ไม่ใช่ เป็นรูปพ่อทบหัวไม่คิด รูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลขสี่สิบสอง หนึ่งร้อย อู้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นพระเขตตามบ้านเจ๊ไอ้น้องเจแรมซะด้วยนะ ต่อไปหมายเลขสี่สิบสามเป็นลูกอม นี่ค่ะ จัดไป ต่อไปสี่สิบสี่ชิ้นสุดท้าย พิฆเนศ เป็นแหวนพิฆเนศ ใส่จนสึกเลยนะหนึ่งร้อยห้าสิบจัดไปได้เลย ต่อไปน้องเจแรมจะพาไปชมชิ้นละสามร้อย ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหมดแล้วนะพี่นะ เดี๋ยวพาไปชมชิ้นละสามร้อยนี่เริ่มเลย เริ่มเลย ดูเหรียญนวะ สมเด็จพระวรรัตน์สังฆราชมั้งเนาะเขาเรียกสังฆราช นี่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งห้า จัดไปสามร้อยนะพี่นะ หดจึงอ่ะ ต่อไป ทำเสือเนื้อดิน นี่ค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบจัดจัดไปได้เลย เอ้ยไม่ใช่นี่สามร้อยพูดผิด จัดไป ต่อไปเป็นเหรียญทองแดง เหรียญพญานาค สามร้อยนะพี่นะติดต่อน้องแรมได้เลย ต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณ นี่ค่ะ งดต่องดจอง บ้านไร่ปีห้าเจ็ดรอยพระ รุ่นรอยพระบาทสามร้อยนะพี่นะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเคลือบหลวงเสือเหลือง ไม่รู้เคลือบอุทัยแน่เลยหน้าแบบนี้เนี่ย จัดไป ต่อไปเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ปิดได้ปิดได้พี่นะสามสามร้อยนะพี่จัดไป ต่อไปเป็นประหลัดขิก ประหลัดขิกโคตรจ้าป่ะบอกกันเลย นี่ค่ะ สามร้อยงดต่องดจอง ต่อไปพระนเรศวรเนื้อนวะ เนื้อนวะนะ นี่ค่ะ เหรียญนเรศวร เนื้อนวะ สามร้อยจัดไป ต่อไปเป็นนางนางพญา นี่ พระเนื้อดินนางพญาแถมพิจิตร ชิ้นเงินสององค์สามร้อยนะพี่นะ จัดไปเจ้าของก็เลี่ยมเองทำเองเก็บเองนะพี่นะ เขาไม่ได้ขายอ่ะแต่ว่าเนาะคนเราอ่ะปัจจัยมันไม่มีก็ต้องปล่อย ต่อไปเป็นจอบ นี่ค่ะเนื้อปลาก้าหลวงพ่อเนน จอบหลวงพ่อเนนนะพี่นะ ต่อไปเนื้อดินนี่อันนี้โคตรจ้าบ ดูไปเลยกีบบัวหรืออะไรนี่เนี่ย นี่สามร้อยนะพี่นะจัดไป ต่อไปเป็นลูกอมหลวงปู่ทิม อันนี้ตอนแรกกับน้องเจแรมจะไปห้าร้อย แต่ผิดพลาดไปใส่สามร้อย นี่ค่ะลูกอมหลวงปู่ทิม สามร้อยนะยกถุงเลย งดต่องดจอง คนไหนพร้อมโอนทักได้เลย นี่ค่ะหลวงปู่ทิม อ่าต่อไปนี่ ต่อไปไปดูราคาต่าง นี่ค่ะเนื้อดินพิมพ์พระรอดปิดไปที่ห้าร้อยนะ ตกใจทักหาติดต่อน้องแรมได้เลย นี่ค่ะ ปิดไปที่ห้าร้อย ต่อไป นี่เนื้อนวะหรือเนื้อเงินเนี่ยเนี่ยลืมไปแล้วเนี่ย จะตกความปีสามศูนย์ นี่ค่ะ ปิดไปที่ห้าร้อยนะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเต๋ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทอง ปิดไว้ที่ห้าร้อยเช่นกันนี่ เข้ามาดูก่อนถูกใจทักหาน้องแรมนะคะ ต่อไปเป็นพระกริ่ง กิ่งเนี้ยโคตรเก่า จัดไป นี่ ห้าร้อยจัดไป นี่ค่ะต่อไปเป็นอันนี้ซุ้มกอ อันนี้ปิดไว้ที่ห้าร้อยพอ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นไง ความสวยเป็นไง ต่อไปไปชมหลวงพ่อเงิน แต่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินชิ้นละพันนะ มีสองรุ่นนี่ให้ดูรุ่นนี้ก่อน ถูกใจค่อยเอาไปนะติดต่อน้องแรมได้เลย นี่ค่ะนี่ มาดูรุ่นนี้ก่อน ต่อไปดูอีกรุ่นนึงนี่ มีให้เลือกสองรุ่นหนึ่งพันบาทนะ จัดไป ดูเนื้อเหมือนระฆังเลยนะ ต่อไปมาเป็นเขี้ยว อันนี้เขาเรียกเขี้ยวเสือ เลี่ยมเงินนะพี่นะ เขี้ยวเสือโคตรฉ่ำปิดไปที่สองพันห้านะคะ ลดได้ก็ได้นิดหน่อยนะพี่นะ ได้ได้สองพันนะพี่ไม่ให้ต่อแล้ว ได้เลี่ยมเงินด้วยนะเนี่ยเลี่ยมเงินนะพี่ไปทำใหม่เลย ตอนนี้เงินกำลังขึ้น กิโลละแปดหมื่นกว่าแปดหมื่นสี่แล้วแปดหมื่นหก นี่ค่ะ จัดไปเนี่ยเอาไปลดได้ ลดได้ได้สองพันต่ำกว่านั้นไม่ขายให้แล้ว ต่อไปไปดูสมเด็จหลักล้าน กรอบเงินลงยา นี่ค่ะกรอบเงินนะพี่นะ นี่กรอบเงินลงยา ปิดได้เลยอันนี้ปิดไปที่สองพัน จัดไป จัดไปนะพี่นะ เอาฝากไปพี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องเจแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ